เจ็บป่วยทั่วไปทำไมถึงเคลมประกันไม่ได้ ในการเจ็บป่วยทั่วไปหากต้อง admit ต้องขึ้นอยู่กับหลักฐานทางการแพทย์ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของผู้ป่วยหรือว่าผู้เอาประกันค่ะสำหรับคนที่เจ็บป่วยด้วยโรคทั่วไป เช่นติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นไข้หวัดใหญ่ ท้องเสีย อาหารเป็นพิษ หรืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่มีไข้สูง แต่ไข้ไม่ได้สูงเกิน สามสิบแปดจุดห้า และรวมถึงค่าอื่นๆในร่างกายอยู่ในระดับเกณฑ์ที่ปกติ เช่น ชีพจรและก็ความดันอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ระดับออกซิเจนหรือว่าการหายใจก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ระดับการปวดก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ถ้าค่าทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ก็จะไม่สามารถที่จะเคลมประกันหรือว่า admit ได้ค่ะ หากการเคลมด้วยโรคทั่วไปมีระดับค่าต่างๆที่เกินเกณฑ์มาตรฐานมากกว่า สอง ข้อขึ้นไป หรือมีภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่น ก็สามารถที่จะเคลมได้ตามปกติค่ะ เพราะฉะนั้นการเจ็บป่วยด้วยโรคทั่วไปจะ admit ได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับหลักฐานทางการแพทย์ค่ะ ทุกการเจ็บป่วยไม่สามารถวางแผนล่วงหน้าได้ การทำประกันสุขภาพช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายทางการเงินในอนาคตให้กับทุกคนได้ค่ะ หากยังไม่มีทักมาปรึกษาพี่น้องก่อนได้เลยค่ะ